จ๋า พรุ่งนี้เจอกัน บอกก่อน
ทุกคนนะ
พรุ่งนี้เจอกันนะ เจอกัน เจอกันนะ เออ พรุ่งนี้เจอกันนะแม่นะ บอกแม่ก่อนลูกนะ บอกแม่ก่อน เพชร เพชรบอกแม่ก่อน แม่จ๋า พูดตามยาย พูดตามยายก่อน แม่จ๋า พรุ่งนี้เจอกันนะ เจอเพชรพลอยเลยนะ คิดถึงนะ สู้ๆ นะ รักนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ เออ จูที่ จูที่
แม่จ๋า กินไหม
แม่จ๋า กินไหมจ๊ะ
กินจ้า
แม่จ๋า แม่จ๋า
แม่มากินไหม
เออ กินไหม อ้า แม่อ้าปากแล้ว โอ้ย แม่อิ่มจัง แม่กินอร่อยเลย
เดี๋ยวนะ
เออ
จ๋า ดู
ไปมา
โตโต้
เพราะว่าเขาบอกว่าเผ็ดมันเป็นซอย
เออ กินไหม
ไปเบิ่งคนผิดอีกแล้ว เราคือเบิ่งได้วะ
น้องแมวที่ได้
นี่แดงต้มกาแฟแต่เก่าแซ่บมื้อเช้าจังจัง
เป็นบ่เป็นซอยเป็นบ่มาบอก
ป่า
เว้าจังซี่แหละ แต่ว่าคันซอย คือแม่ยายบุญเนาะ แม่ยายบุญ แม่แจ๊ด
ตะนวนน่ะ เดี๋ยวข่อยบอกแม่ก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเขานอนไหม ไปแล้ว กลับบ้านนอนกัน เอาไม่นะก่อนนะ ไม่นะไม่ได้หรอก เราต้องไปนอนก่อนนะ โอโต้ ไม่นอน นอนเป็นบ่ลูก เออ โอโต้นอน นอนแล้วโอโต้ก็ไปหาน้อง
ไม่นะ
อิ่มตีนไก่ อิ่มขาไก่บ้านนั่นนั่นวะ
มื้อนี้บ่กิน บ่ค่อยกินข้าว
มันอิ่มข้าว
บ่ค่อย
เอาไปได้มาสิปวดแผล
เช้าแต่กินน้ำลายไปซ้ำนั่นแหละมันก็เลย
เออ หาเพชรไทยเนี่ย ไปแล้วกลับบ้านกันไปนอนก่อนนะคะ สวัสดีก่อนนะคะ แล้วอยู่บ้าน